ครับสวัสดีครับวันนี้ช่าง BIRD นะฮะก็จะมาพูดคุย เกี่ยวกับคลิปจากเมื่อวานนี้ที่ให้ความรู้ไปว่าแบตมันรีกันได้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ ต้องมาพูดก่อนว่า แบตบางลูกมันก็ไม่ไหวคือแผ่นธาตุมันเสียถ้าแผ่นธาตุมันเสียนี่คือ เหมือนตัวเซลล์มันเสียแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือเราก็จะลองทั้งยิงเซลล์ทั้งทุกอย่างอันนี้คือต้องทิ้งอย่างเดียวอันนี้คือต้องขายเป็น ของเก่าไปอย่างเดียวแต่ถ้าบางลูกเราวัดแอมป์วัดอะไรแล้ว แรงดันมันพอมีแล้วก็ตัวแอมแปร์ พอมีกระตุ้นแอมป์แล้วแอมป์มันขึ้นอย่างเงี้ยกระตุ้นป้อนไฟป้อนแรงดันเข้าไปใส่แรงดันเข้าไปแล้วแอมป์มันกระตุ้นขึ้นมาอันนั้นคือฟื้นได้นะฮะแต่ทีนี้ มันเป็นขั้นตอนและวิธีการในการทำมันค่อนข้างจะใช้เวลาดังนั้น ช่างก็ 80% คือมันเสียเวลาพอเสียเวลานั่นเท่ากับเวลาคือเงินใช่ไหมฮะเวลาคือเงินก็เท่ากับว่า เขาจะเปลี่ยนเลย แล้วก็ ร้านแบตก็ได้กำไร แต่ส่วนไอ้การงานรีแบตเนี่ยมัน ลูกหนึ่ง รีแล้วมันก็ใช้ได้ตั้งแต่5เดือนถึง1ปี6เดือนถึง1ปีขึ้นไปก็ ร้านแบตเขาก็ไม่ค่อยจะถูกใจกันและอีกอย่างหนึ่ง ค่าแรงค่าทำค่ามันก็แค่หลักร้อยเนาะจะไปซื้อลูกใหม่มันก็หลักพันมือสองก็หลักพันแล้ว มันก็เลยเขาก็เลยไม่ค่อยจะชอบใจกับช่างที่เขามารับทำอย่างนี้ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงว่า แบตแบบไหนที่ ในกรณีไหนการรีก่อน พูดกรณีที่ว่ารีแบตกับชาร์จ แบต มันต่างกันยังไงต่างนะฮะ หลายคนเอ้ยชาร์จกับแบตมันกับรีมันกับฟื้นฟูภาษา ชาวบ้านสมัยโบราณเรียกฟื้นฟูฟื้นแบต ต่าง ชาร์จก็คือชาร์จแบตชาร์จก็คือแบตใหม่ที่มันเจ้าของรถอาจจะ แบตใหม่ซื้อมาใหม่แล้วลืมเปิด นู่นนี่นั่นในรถทิ้งไว้ หรือใช้ไฟเปิดเพลงโดยที่ไม่ได้สตาร์ทรถอย่างเงี้ยครับแล้วพวกแอมป์พวกลำโพงพวก ปรีขับเครื่องเสียงมันกินไฟแบตไปเนี่ย เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแบตมันก็อ่อนก็สตาร์ทรถไม่ได้เนาะก็ต้องเอาออกมาชาร์จหรือชาร์จที่รถเอาก็ได้บางคนก็สตาร์ทไม่ติดแล้ว ไดชาร์จมันก็ไม่ทำงานก็ต้องยกออกมาชาร์จเอาอันนั้นคือการชาร์จนะฮะ แบตที่ชาร์จส่วนแบตที่ต้องรีก็คือแบตที่มันเก่าครับ เก่าแล้วเก็บไฟไม่อยู่แล้วก็คือแบบตาแมวมันไม่เขียวแล้วไม่อะไรแล้ว ขาวแล้วจะแดงแล้ว แล้วมัน มันเงียบเลยมันสตาร์ทรถแล้วเงียบเลยมันไม่นั่นเราก็ต้องมีการ เอามา เปลี่ยนถ่ายน้ำกรด เอาน้ำกรดเก่าออกแล้วก็ต้มน้ำร้อนนะฮะ ต้มน้ำร้อนเลยร้อนเดือดๆเลย กรอกใส่ทุกรูแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็น คือทำไมต้องเอาน้ำร้อนน้ำร้อนไปทำปฏิกิริยาเอาพวกสารซัลเฟตนะครับสารที่มัน เป็นขี้เขาเรียกขี้ตะกันแล้วกันเข้าใจง่ายก็คือเป็นผงเป็นตะกอนเป็นตะกรันพวกนี้ลอยตัว ให้มันอ่อนตัวให้มันนุ่มให้มันนุ่มแล้วเราเวลาเราเขย่าเขย่าเขย่าแล้วเทมันจะเป็นผงใช่ไหม พอเขย่าแล้วก็เทออกมาแต่อย่าเขย่าแรงนะเดี๋ยวแผ่นธาตุล้ม เขย่าเสร็จแล้วเราก็เทพวกนั้นทิ้งเลยแล้วก็ เอาน้ำร้อนนะใส่เข้าไปใหม่ สักสองรอบสักสองรอบ แล้วรอเป่าพัดลมให้มันเย็นหน่อยแล้วเราก็ เททิ้งอีก แล้วก็ทีนี้หลังจากนั้นก็เริ่มพอดูว่าซัลเฟตมันออกเริ่มเยอะแล้วเราก็เอาน้ำใช้ย่างนะฮะไม่ต้องแรงมาก ปรับแรงดันให้มันได้ระดับหนึ่งไม่ต้องแรงมากเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแผ่นธาตุมันจะล้มก็ ฉีดอัดเลยครับ ฟูไว้คว่ำก็คว่ำแบตไว้แล้วก็ฉีดให้ไอ้พวก ผงตะกอนอะไรพวกนี้มันออก มาเยอะๆแล้วหลังจากนั้นเราก็ คว่ำแบตไว้ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง สัก5 นาที10 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีกลางแดดนะฮะไป คว่ำทิ้งไว้กลางแดดสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ แต่บางคนรีบหน่อยก็10 นาที5 นาทีก็ได้แล้วแต่ แล้วก็เติมน้ำกรดเลยครับเอาน้ำกรดใหม่ซื้อน้ำกรดมาใหม่ใส่เข้าไป ปุ๊บ <coughs> พอแผ่นธาตุมันสะอาด แผ่นธาตุหน้าแผ่นธาตุมันสะอาดแล้วก็ ตัวน้ำกรดใหม่ <coughs> ค่า สองอย่างนี้ใหม่กับใหม่แผ่นธาตุไม่ใหม่แต่สะอาดขึ้นแต่น้ำกรดใหม่ก็จะทำให้การสร้างกระแสไฟ สร้างกระแสไฟคือปฏิเขาทำสองอย่างนี้กรด น้ำกรดกับแผ่นธาตุทำปฏิกิริยาการเกิดไฟฟ้า ทำให้สองอย่างนี้ก็ทำปฏิกิริยาได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ แบตมันจะกลับมา เขียวเหมือนเดิม ไม่เห็นแล้ว แบตมันก็จะกลับมาเขียว เดี๋ยวผมกลับกล้องดีกว่า เอ๊ะ รุ่นนี้กลับกล้องยังไงไม่รู้ เอาเป็นว่าผมกลับกล้องไม่ได้แล้วกันเดี๋ยวผมจะถ่ายอย่างนี้เลย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมเนาะกล้องอยู่ไหนอยู่นี่ นี่ครับ เห็นหรือเปล่า แต่แมวมันก็กลับมาเขียวแล้ว แล้วไฟที่วัดได้ ล่าสุดก็ ประจุไฟที่เก็บ เขาเรียกแรงดันที่แบตเตอรี่ลูกนี้ กลับมาเก็บได้ก็คือ 13 โวลต์ 12 ถึง 13 โวลต์ ไม่ต่ำกว่า 12 แล้วก็ไม่เกิน 13 ก็ลูกนี้ก็เก่าแล้วล่ะ เพราะเป็นรถรุ่นพี่ที่ ก็จอดทิ้งไว้นานแล้วก็เปลี่ยนมานานแล้ว ผมก็เลยจับมาฟื้นใหม่ ก็หินพอตัว ลูกนี้ หลังจากทำ คว่ำใช้คำว่าคว่ำแบตแล้วกัน ไอ้ที่ต้มน้ำร้อนใส่น้ำกรดอะไรพวกนี้ใช้คำว่าคว่ำแบต หลังจากคว่ำแบตแล้วใช้เวลาชาร์จอยู่ 3-4 วัน ใช้เวลากระตุ้นมันอะ ป้อนประจุไฟเข้าไปใหม่ ป้อนแรงดันเข้าไปใหม่ ทั้งแอมป์ ทั้งอะไรเข้าไป ประมาณ เพราะว่าถ้าเราไปฝืนใช้ชาร์จเร็วนะฮะ ใช้ชาร์จเร็วเร็วจริงนะฮะ ไม่ถึงวันก็แบตก็เต็มแล้ว แต่อย่าลืมว่าแบตลูกนี้ไม่ได้แบตใหม่เป็นแบตเก่า แผ่นธาตุเริ่มสึกหรอ ถ้าเราไปกระตุ้นมันอย่างนั้น ถามว่าใช้ได้ไหม แต่มันจะใช้ได้ไม่นาน มันไฟมาแน่นอนใช้ได้อยู่ประมาณไม่กี่เดือน แต่แผ่นธาตุจะเสื่อมไวมาก แล้วแบบ แป๊บก็หมดเลย ผมเลย จากที่ได้ศึกษาได้เรียนมาก็เขาก็บอกว่าให้ใช้วิธีดีที่สุด ก็คือ ป้อนแอมป์น้อย โวลต์คงที่ แรงดันคงที่ กระแส อย่าแรงมาก กระแสปานกลาง อยู่ที่ประมาณ 10 แอมป์ ไม่ถึง 20 แอมป์ประมาณ อย่าใช้พยายามอย่าป้อนแอมป์เยอะครับ ไม่ให้มันเดือดครับ เดือดน้อยที่สุด ค่อยๆป้อนแบบ ดูว่า ฟองมันเยอะแค่ไหน ค่อยๆป้อนเข้าไป แล้ว ความเสียหายกับแบตเตอรี่เนี่ยจะไม่เกิดเลย จะไม่มีความเสียหายกับแผ่นธาตุเลย ทำให้แบตลูกนี้จะอยู่ได้อีก 6 เดือนถึง 1 ปี ก็คืออยาก จากที่มันควรจะต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ จากที่ควรมันจะต้องเอาไปทิ้งแล้ว ก็เราก็สามารถกู้กลับมาได้ให้มันใช้ได้อีก ระยะ 6 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ เพราะว่า ค่าแรงทำมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย มันก็หลักร้อยเอง ก็หลักร้อยแต่อยู่ได้ 1 ปี ก็ถือว่าคุณก็เอาวันไปหานะฮะ ว่า 1 ปี 365 วันน่ะ คุณจะกับค่าแรงไม่กี่ร้อยบาท คุณเสียวันละเท่าไหร่ ผมว่ามันก็คุ้มนะที่จะ แต่ว่าอาจจะเสียเวลาหน่อย ขึ้นแต่อย่าง <coughs> ถ้าลูกค้าแบบว่ามีแบตสำรอง แล้วไม่อยากกระเทิน อยากจะเก็บเอาไว้เผื่อแบต เพราะว่าแบตมันต้องเสื่อมอยู่แล้วครับ ทุกอย่างมันต้องเสื่อมอยู่แล้ว ดังนั้นเผื่อเก็บ เอารีเก็บไว้ แล้ว เดี๋ยวพอไอ ไอ้แบตลูกใหม่ที่เราซื้อใส่รถไปนะมันเสื่อม เราเต็มที่เราก็แค่เอามาชาร์จเพิ่ม เพราะว่าพอเรารีไว้แล้วเนี่ยทิ้งไว้สักพักประจุไฟมันจะคลายตัวของมันเองโดยที่ ตามกาลเวลาของมัน เราก็อาจจะแค่มาชาร์จเพิ่มแค่นั้นเอง ชาร์จเพิ่มแล้วก็ชาร์จสักวันหนึ่งแล้วก็ไปใส่รถใช้ได้เลย ก็คือเป็นแบตสำรองของลูกค้าไปว่า เวลาเจอเหตุ แบบว่าตื่นเช้ามาแล้วลงมารถสตาร์ทไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอ้ยเรามีแบตสำรองแล้วก็ยก ลูกเก่าออกแล้วก็เอาลูกใหม่ที่เรามีอยู่ ใส่เข้าไปสามารถสตาร์ทได้แล้วก็ เวลาเราสตาร์ทแล้วมันก็ชาร์จไปในตัวของมันเองแล้วรถเพราะรถทุกคันมีไดชาร์จนะฮะก็ ช่วยได้แต่อย่างคันนี้ก็รถพี่เขาไม่ค่อยได้ใช้รถ เขามีรถ สองคัน เขาใช้คันหนึ่งเขาก็เลยเอาอีกคันนี้มาทำการรีแบตเพื่อที่จะเดี๋ยวต้องดำเนินการซ่อมรถพี่เขาต่อไปว่าอะไรมันเสียอะไรอีกนะฮะ ก็ต้องทำรถให้ติดก่อนตอนนี้ก็เรียบร้อย วันนี้ก็มีความรู้มาฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ